สินค้าใหม่ของเราเนี่ยคือตัวล้อที่พัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง สามารถใช้กับรางตัวเดิมได้พอใส่ล้อตัวนี้เข้ากับบานประตูตัวที่ใช้งานอยู่นี่นะครับ มันทำให้ประตูเนี่ยมันทรงตัวได้ด้วยตัวมันเองการไหลลื่นดีขึ้นล้มยากขึ้นแล้วมันทำให้การเลื่อนเปิดปิดเนี่ยทำได้ smooth ขึ้น
อืม
ในกรณีถ้าสมมติเกิดลมพายุหรือลมฝนอะไรที่มันแรงๆเนี่ยมันก็ยังทรงตัวอยู่ได้ไม่ล้ม แล้วมันยังสามารถทำให้บานประตูตัวนี้เข้าไปเก็บในที่เก็บของมันได้อย่างปลอดภัยนะครับ
และนี่ค่ะคือชุดล้อตัวใหม่ของเรา ตัวนี้มีวัสดุทำมาจากอะไรคะ
ครับ ตัวล้อตัวใหม่ของเราเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นอลูมิเนียมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมจะทบทวนก่อนว่าโอเคในหลักการทำงานของประตูโดยทั่วไปเขาทำงานกันยังไงนะครับ
อืม ค่ะ
ไอ้ตัวนี้คือเหล็กฉากและเหล็กเพลาที่เขาใช้งานทั่วไป
แบบเดิม
ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้คือล้อที่เขาใช้งานกันทั่วไปนะครับในงานประตูทั่วไปเขาก็จะใช้2สิ่งนี้
ค่ะ
ทำงานคู่กันนะครับ แต่ผลิตภัณฑ์ตัวแรกของผมเนี่ยไอ้ชุดล้อรางตัวแรกเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นตัวนี้ ซึ่งก็ยังใช้ล้อรุ่นแบบเดียวกันการทำงานของมันเนี่ยป้องกันไม่ให้ประตูมันล้มได้
ค่ะ
นะครับอย่างที่เคยทำ ในตอนที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้มันก็จะทำงานอย่างนี้คือเวลามันเลื่อนมันก็เลื่อนปกติแต่เวลามันล็อกมันก็ล็อกอยู่กับที่นะครับ
อืมก็คือล็อกกับตัวรางไว้
ใช่แต่สิ่งที่มันต่างกันกับไอ้ล้อตัวใหม่นี่คือ ตัวนี้มันเอียงแต่ตัวนี้จะไม่เอียงแต่ว่าระบบการล็อกล้อมันก็ยังอยู่นะครับล้อตัวใหม่เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการรองรับของประตูดีขึ้นเพราะว่าเวลามันตั้งอยู่บนรางตัวเดิมที่พัฒนาไปแล้วเนี่ยนะครับล้อเนี่ยมันนั่งได้เต็มทั้งหมดอยู่3แกนมันทำให้ล้อเนี่ยมันมีความมั่นคงพอเอามาประกอบกับชุดที่ทำประกับล้อเนี่ยมันจะเกิดผลลัพธ์เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
เปรียบเหมือนกับเฟรมของบานประตู
ค่ะ
ชุดล้อนี่คือชุดที่ประกอบสำเร็จแล้วเวลามันใส่บานแล้วเนี่ยบานมันไม่พลิกไม่เอียงไม่อะไรเลยเพราะนั้นโดยหลักการเนี่ยเวลามันหลุดจากที่ประคองเนี่ยบานมันยังเคลื่อนตัวได้อยู่การที่มันจะเอียงเนี่ย
อืม
มันแทบจะไม่เอียงเพราะว่ามันเราชุดล็อกล้อของเรามันทำให้มันกระชับขึ้นแล้วด้วยฐานของล้อเองที่ทำให้มันล้มเอียงยากขึ้นมากเลย
ค่ะ
มันทำให้บานเนี่ยมันมั่นคงมากขึ้น
ค่ะ
และรับน้ำหนักได้ดีขึ้นตัวชุดตัวใหม่เนี่ย มันต่างกับตัวเดิม ตัวเดิมเนี่ยมันยัง โชว์ตัวอุปกรณ์เยอะไปความแตกต่างคือไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีเคสของมัน ดูแล้วสวยงามมากขึ้น
อืมใช่ใช่
และทำให้ดูแข็งแรงมากขึ้นสิ่งที่จะไปกระทบอะไรกับล้อก็ยากขึ้น เพราะนั้นเนี่ย โดยภาพรวมเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย ซึ่งในท้องตลาดไม่มี ผมก็เป็นเจ้าแรกที่ทำ
ค่ะ
เพราะว่ามันฉีกกฎล้อของเดิมออกไปเลยไงครับ มันแทบจะมันล้มยากขึ้นอ่ะ เพราะนั้นการล้มเนี่ยเป็นไปได้ยากมากเลย ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุหรือมีอะไรไปชนมันแรงๆเนี่ย หรือถ้าชนมันแรงๆเนี่ยผมก็ยังมั่นใจว่ามันยังอยู่ รถเนี่ยอาจจะติดอยู่กับตัวมัน ไอ้ตัวนี้มัน ออกมาเพื่อความแข็งแรงและความปลอดภัย นะครับ ตัวนี้คือล้อในตลาดทั่วไป แต่ตัวนี้มันเป็นล้อที่พัฒนาให้เข้าชุดกับระบบรางกันล้มของ DFENSE พอมันจับเข้าคู่กันแล้วทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เกินความคาดหมายของทุกคนแน่นอน นะครับ
เรียกได้ว่านอกจากจะช่วยเรื่องความปลอดภัยแล้วดีไซน์ยังสวยอีกด้วยนะคะ
ใช่ครับ ประโยชน์ของมันจริงๆคือการใช้งานเลยล่ะ
ค่ะ
นะฮะมันได้ทั้งเรื่องความสวยงามและประโยชน์ใช้งานที่ทำให้ทุกคนมีความปลอดภัยมากขึ้น ผมว่ามันทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกมากเลย
เรียกได้ว่าแข็งแรงมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะแบบลมแรงขนาดไหนก็ไม่มีเอนเลย
ใช่ครับ แล้วมาใช้กับประตูได้ทุกรูปแบบ อย่างลูกค้าเนี่ยสมมติถ้ามีกรณีที่อยากนำไปใช้เนี่ย แล้วลูกค้ามีบานประตูเดิมแล้วไม่อยากเปลี่ยนเนี่ย สามารถเอาชุด รางกับล้อเนี่ย ไปประกอบกับชุดประตูเดิมได้เลย
อ๋อ
เพื่อลดค่าใช้จ่าย ตัวนี้เนี่ย มันออกแบบมาสำหรับบานประตูทุกประเภทอยู่แล้ว นะครับ
แอบได้ยินมาว่าชุดล้อใหม่ของเราเนี่ยมีโครงการบ้านจัดสรรหลายแห่งนำไปใช้แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆก็เป็นอสังหาชั้นนำเลยเขาได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมงานในโรงงานผม
ค่ะ ค่ะ
ก็นำเสนอตัวนี้ออกไป พอทุกคนเห็นเท่านั้นนะทุกคนยอมรับในตัวสินค้าตัวนี้เลยว่าโอเคมันน่าจะมาแก้โจทย์บ้านระดับไฮเอ็นเนี่ยตอนนี้นะประตูเนี่ยขยายขีดจำกัดของความกว้างของประตูเนี่ยไปถึงประมาณ 10 เมตรถึง 11 เมตรเลย
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการประตูที่มันแข็งแรงแล้วก็ ต้องปลอดภัย